เด็กไทยหัวใจโขน
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การประกาศผลรางวัลโครงการเด็กไทยหัวใจโขนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า สี่แสน บาทครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะประกาศผมขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับนะครับผู้เข้าแข่งขันทั้ง ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายขึ้นบนเวทีด้วยครับ ก่อนที่เราจะประกาศรางวัลนะครับวันนี้ผมมั่นใจเลยว่าทางคณะกรรมการนะครับก็น่าจะเหนื่อยแล้วก็หนักใจไม่แพ้กันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องขอฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการหน่อยนะครับผมขอเริ่มจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรัตน์จงดาครับ
ต้องบอกว่าหนักใจมากเราเห็นลูกหลานเรานะครับที่เก่งทุกคนโขนไม่ใช่ฝึกแค่ท่ารำอย่างเดียวแต่โขนฝึกเรื่องของวินัย
ครับ ครับ
ฝึกความอดทนทักษะจิตวิญญาณของตัวเขาด้วยนะครับทำให้เขาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับเป็นอะไรที่ตัดสินยากมากนะฮะ
ใช่แล้วครับ
บอกเลยวันนี้เอาใจครูไปเลยครูปลื้มใจมากที่สุดเลยลูก การแสดงวันนี้นะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ลูกไม่ตื่นเวทีเสียงร้องเสียงอะไรมันเข้าจังหวะหมดเลยแล้วดีใจที่พวกหนูเป็นเมล็ดข้าวที่ผู้ใหญ่ได้หว่านไว้แล้วก็งอกงามขึ้นมาถึงขนาดนี้ เราเชื่อมความสามัคคีด้วยศิลปะด้วยนาฏศิลป์และเราก็จะได้ก้าวไปอย่างเต็มที่เอาใจ ยายไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลูก
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณครูรจนานะครับ
ครูไม่คิดเลยนะฮะว่า เด็กในวัยนี้ จริงๆเนี่ยจะมีศักยภาพขนาดนี้นะครับแสดงออกมาแล้วเนี่ยครูชื่นใจเหลือเกินนะครับ แล้วก็วัยไม่ใช่อุปสรรค นะครับทุกคนเนี่ยมีการพัฒนาสิ่งที่ครูภาคภูมิใจก็คือว่าทุกคนเนี่ยนะตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นการแสดงมันบอกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลอยนะครับซึ่งยากมากเลยนะครับปลื้มใจมากเหลือเกินนะครับ
ใช้ความหนักใจ เพราะทุกคนมีศักยภาพขึ้นในวัยผมที่ตอนนี้อายุขนาดเก้าขวบสิบขวบยังไม่ได้คิดถึงแบบนี้เลย
อืม
นะครับแต่ยุคนี้เก่งมากภูมิใจมากที่ว่า โขนเป็นที่นิยมของเยาวชนไม่ได้หยุดอยู่ตรงนี้ต้องก้าวต่อไปวันนี้เป็นวันของ ของคุณแล้ว ขอให้มันเจิดจ้าและสว่างไสวต่อไปอนาคตถ่ายทอดสู่เยาวชนรุ่นหลังต่อไปยังมีสวัสดิภาพแล้วก็ยังเป็นมรดกคู่ชาติสืบไปครับ
ค่ะคือคือดีใจมากที่ได้เห็นศักยภาพของของน้องๆทุกคนนะนะคะแล้วก็เนี่ยแหละคือศิลปะที่ที่เราได้เห็นความเข้มแข็งและความอ่อนโยนพร้อมๆกันนะคะได้เห็นเจนของคือเราเรียกเจนอัลฟาก็ได้นะคะ มาสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะซึ่งเราเห็นจากเขาเข้ามาที่ยังยังเล่นโขนได้ระดับหนึ่ง มาถึงวันนี้น่ะคือรู้สึกประทับใจจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณเด็กๆทุกคนนะนะคะที่ที่มาอยู่ในที่นี้แล้วก็ทำให้พวกเราอ่ะมีความสุขค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
และนั่นนะครับก็คือคอมเมนต์นะครับความคิดเห็นนะครับจากคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะครับก็ถึงเวลาที่ <sighs> นอกจากที่น้องๆตอนนี้จะตื่นเต้นแล้วนะครับพี่บอมก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเพราะว่านี่คือเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับเราจะทราบกันแล้วว่าสี่คนใครจะได้เป็นตัวละครเอกของการแสดงไม่ว่าจะเป็นตัวโขนพระตัวเอกโขนตัวนางตัวเอกโขนยักษ์และตัวเอกโขนลิงผมจะขอเริ่มต้นจากตัวเอกโขนพระก่อนนะครับ และ ผู้ที่ได้รับรางวัลตัวเอกโขนพระ ก็คือ ดี เค ศูนย์ ดี เค ศูนย์สี่ น้องหนุกหนานครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องหนุกหนานด้วยนะครับ เราจะไปต่อกันเลยนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลตัวเอกโขนตัวนางก็คือ ดี เค สิบสอง น้องแก้มบุ๋มครับ ยินดีกับน้องแก้มบุ๋มด้วยนะครับ ต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัล ตัวเอกโขนยักษ์ ก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ ดี เค หนึ่งสี่ น้องคุณครับ ทศกัณฐ์ของเรานี่เองนะครับ และแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับได้สามตัวละครเอกกันไปแล้วนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลตัวเอกโขนลิง ได้แก่ ดี เค สองศูนย์ น้องปาดครับ ยินดีด้วยนะครับ และนี่นะครับก็คือสี่ตัวเอกนะครับจากโครงการเด็กไทยหัวใจโขนขอแสดงความยินดีนะครับกับทั้งสี่คนด้วยนะครับ ต้องขอ ถามความรู้สึกของทั้งสี่คนหน่อยละกัน
หนูรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณครูแล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ มอบความรู้ให้กับหนู ขอบคุณทั้งผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้
โอ้
หนูขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ให้ความรู้หนูมาตลอดนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ ที่กรรมการเห็นว่า หนูก็ มีดีค่ะ
<laughs> ปรบมือให้กับน้องแก้มบุ๋มนะครับ
ก็รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมากครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมได้ทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่ความสามารถจะมีแล้วครับ ขอขอบคุณกรรมการทุกๆท่าน และก็คุณครูทุกท่านครับ และก็ผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกผมไปเรื่อยๆนะครับ
ผมก็รู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเองมากๆครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ครับที่คอยสนับสนุนผมอยู่เสมอ ขอบคุณคุณครูที่คอยสอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณกรรมการที่ให้ความเมตตาครับ ขอบคุณที่คอยตามเชียร์ปัดลิงซนคนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ สี่ คนนี้นะครับจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้รับตำแหน่งสุดยอดเด็กไทยหัวใจโขนไปนะครับ
ตำแหน่งสุดยอดเด็กไทยหัวใจโขนคนแรกของประเทศไทยจะเป็นใครช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ